สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆท่านนะครับผมผมว่าคลิปนี้มันจะต้องมีดราม่ากันเกิดขึ้นครับพี่น้อง มันจะต้องมีการเครียดเกิดขึ้นเนื่องด้วยหมอลำที่ชายชื่อว่าวิเชียรชัยเลิศ บล็อกเฟซข่อยเอาล่าสุด เมื่อคืนนี้เนาะผมมันโพสไปในเฟซว่า อ่า วิเชียรชัยเลิศนั่นสิตัดพี่ตัดน้องกับกับแอดดี้ไทยแอดดี้ไปบ่ฮอดบ้านเราสิบโมงผู้ลางคนก็ถามว่าเป็นหยังเป็นหยังเราคือสิตัดพี่ตัดน้อง ผมก็เลยว่า มันอ่าผมกับเราเนาะมันก็สิเป็นเป็นปกติกันแหละแล้วก็สิเป็นคนขี้น้อยแต่ว่า คือผมน่ะปกติหลังๆมานี่ตั้งแต่โควิดมาผมก็สิไปเล่นบ้านเราดูแล้วก็สิไปกินข้าวบ้านเราดูเพราะว่าที่พักของผมน่ะมันสิอยู่บ่ไกลกันกับเราแม้กระทั่งซักเสื้อผ้าก็สิไปซักบ้านเราคือว่าง่ายซะว่าเป็นพี่เป็นน้องกันมาโดนแล้วล่ะแต่ว่าเฮานี่แก่นกันแฮงพี่น้องนะครับแอดดี้ก็สิไปไปกินข้าวไปเล่นบ้านเราดูปกตินั่นล่ะบัดนี้นั่น เรานั่นน้อยแต่ว่าเราก็บ่เคยเป็นจังซี่จักเที่ยคือเราเป็นจังซี่คือเป็นจังไดคือว่า เรานั่น บล็อกเฟซแอดดี้ <laughs> เมื่อคืนเราแชทมาหาผมว่าสิบโมงเช้าต้องพ้อหน้าแอดดี้เป็นหยังแล้วคือว่าจั่งซั้นพอแอดดี้ยอมรับว่าแอดดี้ก็ผิดเพราะว่าแอดดี้อะเบี้ยวนัดเราดูอีหลีแต่ว่าส่วนมากแอดดี้สิเป็นคนนัดเราว่าเออมื้อนั้นเราไปนี่มื้อนี้เราไปหั้นบ่เราก็สิ คือจั่ง เราก็สิเป็นคนขี้น้อยเนาะแนวว่าเราก็สิเข้าวัยทองแล้ว <laughs> วันนี้แต่ว่ารอบนี้น่ะ เราบ่ฮู้ว่าผมน่ะกลับบ้านไปเอาของอยู่บ้าน แล้วผมก็เพิ่งกลับมาเมืองผมก็เลยว่าสิบผมก็บ่มีโอกาสได้ได้เว้ากับเลาหรอกว่าสิบโมงมันบ่ทันดอกเพราะว่าเลาตัดพ้อไปแล้วว่า อ่า ต้องมาสิบโมงไม่งั้นตัดพี่ตัดน้องกันไปเลยวะ <laughs> ฟ้าพี่น้องหมู่เจ้าคิดเบิ่งเอาเลาสิกล้าตัดพี่ตัดน้องกับข่อยบ่เอา เพราะว่าเลากับข่อยนี่สมบุกสมบันกันมาคักอยู่เดะแล้วก็เล่นนำกันมาโดน ด้วยความที่ว่าถามว่าหมอลำซิ่งในวงการจั่งซี้ถามว่าสนิทกับไผหลายที่สุดสนิทกับวิเชียรชัยเลิศหลายที่สุดแล้วก็มีหยังที่เลา เลาก็สิบ่มีความลับอิหยังกับผมผมก็สิบ่มีความลับอิหยังกับเลานะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่าเสียใจนะมันไม่ได้ว่าเสียความรู้สึกแต่ว่าเราก็ต้องไปเคลียร์เราก็ต้องไปเคลียร์กับแกที่บ้านนะครับว่า คือเครียดขนาดใดเครียดจักเปอร์เซ็นต์ถึง ถึงกล้าบล็อกเฟซเรานะครับแต่เมื่อคืนเราแชทมาแล้วปึ๊บ ปกติเราก็สิมาตอบเมนตอบอีหยังสินะเราก็บ่มาตอบอีหยังบัดนี้ บัดนี้ผมว่าสิแชทไปหาเลาว่ากำลังเข้าไปเด้อแล้วก็บล็อกเฟซผม <laughs> ผมก็เลยโทรหาผู้จัดการเลาผู้จัดการไอซ์แล้วก็บอกว่า ทุกคนน่ะถ้ากินข้าวนำเฮาอ่ะผู้เดียว <laughs> เราก็เลยมีความรู้สึกมันเฮ็ดให้เฮารู้สึกผิดหลายกว่าเก่านะครับแต่ว่ากะปกติก็สิเราเราก็สินอยแอ็ดดี้เป็นปกติจังซี่แหละแต่เราก็บ่เคยบล็อกเฟซแต่วันนี้ผมสิพาพี่น้องบุกไปถึงบ้านไปดูอีกมุมหนึ่งของวิเชียร ชัยเลิศที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> ผมว่าหัวมื้อนี้ผมสิออกเป็นหมู่หรือเป็นจานะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าอ้ายก็คืออ้ายเนาะถ้าผมผิดผมก็สิยอมรับผิดถ้าถ้าขอโทษได้ก็ขอโทษแหละเพราะว่าเราก็ผิดจริงๆเพราะว่าทุกครั้งน่ะผมค่อนข้างที่จะนัดเล่าดูแต่ผมกับผิดนัดเล่าตลอดจังซี่นะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้คือผมจะต้องไปอธิบายเล่าฟังว่าผมกลับบ้านจริงๆแต่แกเมื่อคืนนี้แกไม่ฟังไงเพราะว่านัดเบียวนัดแกอยู่นี่ประมาณ สามสี่ เทื่อแล้วนะครับเอาสิไปเฮียนเล่า <laughs> ไปเฮียนเล่าไปบุกเลยไปบุกให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยจะว่ายังไงก็ว่ากันเล่าสิกล้าตัดพี่ตัดน้องกับข่อยบ่เอ้าข่อยถามแน่ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านพักพิรมสามนะครับบ้านของพี่วิเชียรชัยเลิศนะครับนี่ครับยุ่งคังนี่ครับตอนนี้บรรยากาศฝนตกครับพี่น้องฝนตกบรรยากาศฝนตกโปรยปลายบรรยากาศน่านอนมากนะครับเดี๋ยวเราจะพาลงไปทางล่างนะครับเราต้องลงไปเคลียร์กันเด้ไปเคลียร์เกิดหยังขึ้นเราต้องเคลียร์นะครับเป็นหยังคือต้องมาบล็อกเฟซเฮาอืมเป็นหยังทักหาก็บ่ตอบจังซี่นะเครียดอิหยังปานนั้นคนเฮามันจะเครียดให้กันปานนั้นบ่เครียดก็สิไปง้อเลาเนาะเนาะเลาก็เป็นอ้ายเฮาเนาะเพราะว่าคันเฮาบ่ง้อเลานี่มื้อแลงเฮาบ่มีข้าวกินเด้ครับพี่น้องป้องปายบรรยากาศฝนตกครับทุกท่านครับผมถ่ายวิดีโอครับอ้ายไปไสน้อเราถามมาถ่าย TikTok บ่ไปถามมารู้จักเขาบ่บ่แล้วพี่น้องก็กลับกล้องกันแป๊บหนึ่งฮัลโหลบ้านหลังนี้มีหมาบ่ บ้านหลังนี้มีคนบ่กดออดหม้องใดน้อนี่น้อ
บ่มีคนบ่มีหมา
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าย น้องอลิสสวัสดีครับ
ปะนะ
สวัสดีครับกินข้าวกันแล้วบ่เนี่ย
ยังอยู่
เฮ็ดหยังอ้าย
นี่คนนะนี่คน
อ้ายเฮ็ดหยัง
ถ้ากินข้าว
อ้ายกินข้าวแล้วบ่ เอากูบอกเฟซคอยมาเคลียร์กันเบิ่งดูเป็นจังไดก็เดี๋ยวนี้ ฮะ ทักมาเพิ่นก็บ่ตอบเด้
แล้ว
ขายของได้หลายบ่มื้อนี้
ป๊าป๊า
เกือบหมดแล้วสั่งมาใหม่แล้ว
ป๊ามีความคน
กินข้าวยังเนี่ย
ยัง
ทำไมไม่กินล่ะ
ถ่ายอยู่นี่
ทากับทางมาแม่
สั่งยัง เศร้ากินแล้วตบมาก็ได้ดอก
<laughs>
มามาจากเถื่อ
เอามันก็เลียดชั่วโมงเดียวนึงเนี่ยล่ะจากสิบ
เดี๋ยวชั่วโมงเดียวอย่างนั้นน่าจะจะมุ่งมือเศร้านี่มันจะมุ่งแล้วนี่
สิบโมง
สิบห้า สิบห้านาฬิกาแล้วบ่ายสามแล้วนี่
เอามันก็เลทมาบ่หลายเด้ล่ะจากสิบโมงมาเป็นบ่ายสามมันก็เป็น
ก็จะว่าเรียนมาบ่หลายเถอะ
มันก็เป็นเรื่องปกติ น้องอลิสวาดรูปอะไรครับ อุ้ยสอง เฮ็ดหยังอยู่น้อง
ใครไม่
ยามหน้าจอขึ้นเบอร์โทรอ้าย
ไม่ ว่าแม่ มีคนด้วยมีคนเล็ก
พี่น้องครับผม <laughs> ขอมีความสิเว้าเอา ข้อยแชตหามื้อเช้านี่อ่านอยู่แต่ก็บ่ตอบ บัดนี้คราวหนึ่งบล็อกเฟซข้อย ให้ถามความรู้สึกในอกในใจมันมันเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้ ฮะ มันเครียดปานใดแค่แบบ มื้อคืนเนี่ยข้อยเมียบ้าน ข้อยลืมบอกเจ้าแล้วเจ้าก็บอกว่าสิบโมงบ่พ้อ ตัดพี่ตัดน้องกันพะนะ ข้อยยังบ่ทันได้อธิบายอิหยังเลยแล้วก็แบบแชตมาก็บ่อ่านจั่งซี้ เมื่อคืนแอ็ดดี้กลับบ้านครับ สิบโมงมันก็เลทมาบ่หลายเดะล่ะมันก็สิบโมงตอนนี้ก็เป็นสิบห้านาฬิกามันก็บ่บ่ได้โดนปานนั้น ก็ต้องทำใจมันเป็นเรื่องปกติ <laughs> ป๊าดอ้ายไปเอาเสื้อพิซซ่ามาใส่มาใส่คือเฮ็ดแต่ว่า ซื้อมาติอ้าย
สูด สูดหายสูดนี่อย่างนัดหมู่ สิบโมงเช้าท่ากินข้าวจนว่า
บ่
ตอนนี้บ่ายสามแล้ว
เอากับ มันข้อยเมียบ้านอีหลีมื้อคืนเนี่ยข้อยเมียบ้านแล้วข้อยก็ไปเอาของกลับมา
ไอ้บ้าง ได้ของตัวแล้ว
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
เออ
สิบโมงไม่มีอยู่จริงสิละพี่น้อง
ปึ๊บ
สิบโมงแอดดี้ รอบก่อนนี่
จะว่าอีก
เอาบ่ให้บ่บ่ให้ศูนย์จังไดรอบก่อนนั่น
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น เอายังมาฟังเอา
อัน
อยากว่าลูก
ข้อกันเรียบร้อยแล้วมื้ออื่นข้อยเข้าไปหา
เจ้าคิดเบิ่งว่า
กะมิด
บ่ถ้าข้อยบ่ถ่ายวิดีโอมานี่เลาก็สิบ่เว้านำข้อยเดะ <laughs> ข้อยยังบ่เขียนเจ้าเลยมื้อนั้นจั่งใดอะพี่น้อง อัน ส่งของไปเรือนข้อย
มันหมดแล้วจังเอาจะพาไปซื้อให้
ส่งปลาส่งอะไรไปเรือนข้อยแล้วแม่ข้อยโทรมาว่าผู้ใดส่งอิหยังมาให้แฟนคลับส่งหยังมาให้บ่
มาออกมา
เพิ่นส่งปลาไปให้ข้อย
ออกมา
แล้วก็ เอามาเก็บเงินนำข้อยพันกว่าบาทเอา ข้อยยังว่าปากพอความ <laughs> แล้วข้อยซื้อข้อยซื้อตอนใดจั่งซี้แหมข้อยยังบ่ได้ข้อยยังบ่รู้เรื่องเลยแม่ข้อยแบบว่ามีของส่งไปฮอดเรือน
เอา
สวย
อันนี้มันก็เป็นเทคนิคการขายของ
อันดับแรกคือปลดบล็อกก่อนครับผม
ปลดอยู่บ่พี่น้อง
อย่ามา
ปลดบ่
ทำแบบนี้กับแอดดี้นะ
โอเคโพสกับโพสเด้อโพสกับโพสสนา
โอเครู้เรื่อง
อืมรู้เรื่องรู้เรื่องหาแนวมาสู่กินแน่
หาแนวมาสู่กินเลยแต่ข่อยก็มากินเฮียนเจ้าอยู่นี่
เออ มาหอดบ้านหอดซอกกะหาแนวมาสู่กินเร็วๆเฮ็ดสู่กิน
บ่มีดอก มีแต่สิมากินนี่เท่านั้นแหละ
เอาปลาหมึกไปทอด
ฮัลโหล
Da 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 da.
น้องลิฟมานี่มา
ขายของในมือละสามลังกับเลี้ยงเขาได้แปง น้องอลิสครับ
จะกินอะไรบอกมา
อย่าจับโทรศัพท์
น้องเรียกจะจับ
อย่าจับโทรศัพท์ ยิ้มแล้วเหรอยิ้มแล้วเหรอ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่แอดดี้ด้วยนะครับ